สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ สอง ของ Dual Blade นะฮะ Dual Blade แบบลึกซึ้งภาค สอง นะฮะ จะบอกว่าวันนี้อารมณ์ดีมากเลยนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ กูแก้ฟอนต์กูในวิดีโอที่สระมันซ้อนได้แล้วโว้ย โอเคฮะ ไม่พูดมากนะฮะ อารมณ์ดี ผมว่าวันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ อยากจะทำคลิป Dual Blade ใจจะขาดป่ะ ไปดูกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันในวันนี้นะฮะ ผมมี สอง อย่างที่อยากจะบอกก่อนเลยนะฮะสำหรับ combo พวกนี้ครับแน่นอนนะฮะ ถ้าไม่มี Iceborne นะฮะ ภาคเสริม Iceborne ทำไม่ได้นะครับ มันเป็น combo ที่มากับ Iceborne นะ เพราะฉะนั้นใครอยากทำ combo พวกนี้ได้ ซื้อ Iceborne นะครับผม แล้วก็สำหรับอย่างที่ สอง นะฮะ ถ้าเราไปที่เมนูใช่ไหมฮะ แล้วไปที่ Hunter Note เห็นไหมฮะ เสร็จปุ๊บไปที่ Weapon Control นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีอาวุธทุกอาวุธอยู่เลยนะฮะ มันจะบอก combo basic combo แล้วก็ไกด์ต่างๆนะฮะ นี่เลยฮะ มีหมดทุกอย่างนะฮะ ผมเข้าใจนะสำหรับคนบางคนนะฮะที่แบบ อืมนึกออกไหมฮะ แบบอยากเล่นเกมจัดไง เข้าเกมมาปุ๊บแม่งกดคลิกซ้ายติ๊ดไอ้เฮียแม่งข้าม tutorial ทุกอย่างไปเลยนะฮะ ไม่ได้ดู tutorial สักอย่างฮะ กูรู้ว่าพวกมึงเป็นนะฮะ เพราะอะไร เพราะกูก็เป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดอะไรพวกนี้ไปนะฮะ เข้ามาดูใน Hunter Note ได้นะฮะ ก็จะมีบอกอยู่นะฮะ วันนี้ผมจะเอา combo ที่ผมคิดว่า effective นะของ Dual Blade มานะฮะ อันไหนที่ดูแล้วไม่รู้จะเอาเข้ามาในเกมทำไมเนี่ย ผมก็จะไม่บอกนะฮะ ใครอยากลองก็ไปลองได้นะฮะ แต่วันนี้จะเอามา สอง อันที่คิดว่า effective ที่สุดนะฮะเอาไปดูกันเลยนะฮะ โอเคสำหรับอันแรกสุดนะฮะ เราต้องมี Slinger นะฮะ ถึงจะทำได้มาไปเก็บ Slinger มาก่อน แล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือ กดคลิกซ้ายฮะ กดฟันธรรมดาคลิกซ้าย จะอยู่ใน Demon Mode ก็ได้ หรือไม่อยู่ก็ได้นะฮะเปิด Demon Mode ฟันคลิกซ้าย แชะ แล้วกดเล็งนะฮะ ฟันเสร็จแล้วกดเล็งนะฮะ ที่มันมีเป้าขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้กดเล็งนะฮะ แค่นี้แหละไม่มีอะไร ฟันเสร็จกดเล็งนะฮะ แล้วถ้าเราทำติดกันหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ฟับกดเล็ง ปุ้ง เห็นไหมฮะ มันจะกระโดดเข้าไปข้างหน้าแล้วยิงกระสุนแบบ Matrix เห็นไหมฮะ แบบนีโอ ปึ้ง เห็นไหมฮะ ง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ สามารถ chain ท่านี้ได้กับคลิกซ้ายทุกคลิกซ้ายนะฮะ อะไรก็ตามที่เป็นคลิกซ้ายนะหนึ่งเห็นไหมฮะ คลิกซ้าย six four สองที จึ๊กจึ๊ก chain ได้นะฮะ คลิกซ้าย six four สามทีนะฮะ full combo six four six four กดต่อได้นะฮะ chain กับ Demon Dance ก็ได้นะฮะนี่ฮะผมทำ Demon Dance เสร็จ ปังเห็นไหมฮะ กดได้นะฮะ แต่ถ้าเรากดคลิกขวานะฮะ แล้ว chain ไม่ได้นะฮะ กดนี่ผมกดอยู่ไม่ติดเห็นไหมอ่า ผมเบเบดไม่ติดอีกแล้วนะฮะ แต่ถ้าเบเบดแล้วกดคลิกซ้ายโจ๊ะได้เห็นไหมฮะ เพราะนั้นคลิกซ้ายเท่านั้นนะ จะไม่มีการ chain combo นี้จากอะไรก็ตามที่เป็นคลิกขวานะฮะ จะไม่มีนะฮะโอเคครับ ประโยชน์ของ combo นี้ก็แน่นอนนะฮะ อย่างแรกก็คือมันเอาไว้ใช้หลบนะฮะ หลบได้ใช้หลบ monster ได้ผมลองทำให้ดู ผม six four นะฮะ ฟ้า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 ประเอ้ยหลบ เห็นไหมฮะ กดหลบระยะทางหลบค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็เลือกทิศทางได้นะฮะไปข้างหลังนะฮะหรือจะไปทางไหนแล้วแต่ก็คือกดฟันแล้วกดระยะทางกดทิศทางนะฮะกดเดินนั่นแหละ แล้วก็กดหลบว่าจะไปทางไหนนะทางขวาก็ได้แล้วแต่ฮะเลือกเลยว่าเราอยากจะหลบทางไหนนะฮะ chain กับ Flurry ก็ได้นะฮะแปะเห็นไหมฮะ Demon Flurry หลบได้หมดนะฮะ ใช้หลบได้ดีนะฮะปึ้งไปข้างหน้าก็ได้เห็นไหมฮะ ทำได้หมดสี่ทิศทางนะฮะหน้าหลังซ้ายขวาได้เหมือนกันหมดนะฮะสำหรับ combo นี้นะฮะผมแนะนำนะให้ใช้คู่กับกระสุน Slinger Thorn นะฮะหรือ Thorn Pod นะฮะ อ่ะฮะกระสุนนี้ทำอะไรได้นะฮะคือเวลาเรายิงกระสุนนี้ใส่ monster ใช่ไหมฮะ มันจะเหมือนมีเป็นเงาะสองเม็ดติดอยู่อะดูนะฮะแปะ แปะเห็นไหมฮะแนะนำไม่ใช่แนะนำบังคับให้ยิงที่หัวนะฮะ Slinger อันนี้ต้องยิงที่หัวเพราะว่าเวลาเรายิงเสร็จแล้วเราตีไอ้เงาะที่ติดอยู่ที่หัวนะฮะ เดี๋ยวผมตีแปะนะฮะเงาะมันจะระเบิดนะฮะแล้วพอเงาะระเบิดเนี่ย monster จะมีสิทธิ์ติด stun ฮะติด เค โอ เหมือนว่าโดนค้อนทุบหน่อยไหมเขาจะล้มแล้วเขาจะมีดาวหมุนติ้ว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 อยู่ที่หัวอันนั้นคือ การ เค โอ นะ Slinger Thorn สามารถทำให้ monster เค โอ ได้นะฮะทีนี้ฮะลองเทียบกันดูแล้วถ้าผมยิง Slinger Thorn ธรรมดานะฮะ ยิงแบบยิงจากคัดคอยิงแบบยิงอยากยิงจาก Slinger ธรรมดานะอ่ะนะฮะ แปะเห็นไหมฮะผมใช้กระสุนสองนัดนะฮะ มี Thorn Pod ติดอยู่สองเม็ดนะฮะ แต่ถ้าผมใช้ combo เมื่อกี้นะฮะ combo กระโดดหลบนะฮะ ผมฟันแล้วผม หลบนะฮะแล้วยิงแปะเห็นไหมฮะ ใช้กระสุนนัดเดียวแต่ติดสามเม็ดนะฮะอ่า คือ stun monster ง่ายมากนะครับนี่เรายังเหลืออีกเม็ดหนึ่งเห็นไหมยังเหลือกระสุนอีกเม็ดหนึ่งนะฮะถ้าผมยิงสองเม็ดเนี่ยก็เท่ากับว่าผมติด Slinger Thorn ไว้ ทั้งหมดหกเม็ดนะฮะ คือถ้ามอนไม่ เค โอ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะแน่นอนฮะล้มลงไปแน่นอนมีล้มแน่นอนนะฮะ เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาวิธีเนี่ยไปใช้กับ monster จริงๆให้ดูว่ามัน effective ขนาดไหนนะฮะโอเคฮะไปดูกันดีกว่าฮะโอเคครับทีนี้เรามาดูนะฮะว่ามันจะเป็นไงผู้โชคดีของเราคือน้องกุจลานะฮะ ดูว่ากุจลาโดนแล้วจะเป็นยังไงฮะอ่าเกาะปุ๊บเรา Slinger นะเขาจะ drop Slinger Thorn นะฮะ ร้อยผมไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะแต่ที่ที่เจอมาเนี่ยเขาจะ drop Slinger Thorn ตลอดนะ อ่าเราก็เก็บ Slinger Thorn ไป แล้วก็จัดการ step เรานะฮะแปะเห็นไหมฮะสามเม็ดติดหัวฮะ ทีนี้นะฮะคอยดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ฮะก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่ต้องไปจำทั้งหมดนะฮะลืมๆไปบ้างก็ได้เอาเป็นว่าเมื่อกี้คือวิธีการใช้ combo เมื่อกี้กับ Slinger Thorn นะฮะ โอเคนะฮะเราผมจะเริ่ม combo ต่อไปเลยสำหรับ combo นี้ถือว่าเป็น game changer ของ Dual Blade เลยก็ได้นะฮะ อ่า combo ใหม่ของเราเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าต้องทำยังไง มันจะเริ่มจาก combo Beyblade ก่อนนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะสามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้นะฮะการใช้ Dual Blade แบบลึกซึ้งนะฮะ อ่านี่คือ combo เบเบดนะฮะ อ่าผมจะทำให้ดูทีทำ combo ทำ combo เบเบดให้ครบเลยนะฮะสามทีเห็นไหมฮะปั่นให้ครบสามทีนะฮะเราจะเริ่มจากอย่างนี้ก่อนเสร็จปุ๊บพอครบปุ๊บเราจะกดเล็งเล็ง Slinger เหมือนเดิมนะฮะพอเบเบดสามทีแล้วก็กดเล็ง Slinger นะฮะ หน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะอ่าปึ๊บสองสามกดเล็งเขาจะกระโดดเกาะเห็นไหมเราก็จะขึ้นไปอยู่ตรงส่วนที่เราเกาะเห็นไหม แล้วก็จะมี option ทางขวาเหมือนเดิมนะ option ทางขวาก็เหมือนเวลาเราคัดคอขึ้นไปนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะดูดีนะฮะ เบเบเข้าไปสอง สามกดเล็งเขาจะเกาะเลยนะฮะเราก็ค้างไว้ได้เห็นไหมฮะ option เหมือนกันนะฮะเหมือนเวลาเกาะคัดคอแต่ทีนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราทำ combo เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วพอตอนเขาเกาะปุ๊บอะ เรากดคลิกซ้ายนะฮะ มันจะเป็นการโจมตีแบบใหม่เป็น combo ใหม่นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปึ๊บเข้าไปว่าหมุนนะเบเบดฟัน ฟัน เกาะแล้วกดคลิกซ้ายเลยนะฮะเขาจะฟันกลับหลังแล้วตีลังกากลับหลังเห็นไหมแล้ว part นั้นอ่ะจะ wound ทันทีนะฮะเห็นว่า wound แล้วนะครั้งเดียวนะฮะ ท่านี้ทำให้ดาบคู่กลายเป็น mechanic เหมือนดาบหนักนะฮะเป็นดาบหนักจะไม่มี Slinger drop นะฮะเพราะว่า mechanic มันกลายเป็นดาบหนักนึกออกไหมอ่าเหมือนเดิมฮะฟันสองทีถือว่าเกาะปุ๊บเกาะปุ๊บให้กดคลิกซ้ายเลยนะฮะฟันเลยเห็นไหม wound นะฮะไม่มี Slinger drop สังเกตนะฮะ เราสามารถ wound monster ได้ในครั้งเดียวนะฮะในการเกาะครั้งเดียวด้วย combo นี้อ่าผมทำให้ดูที wound ทีเดียวเลยนะฮะกระโดดเกาะ ปุ๊บ ฟันนะฮะตีลังกากลับหลังนะฮะนี่คือ combo ใหม่นะฮะ combo ที่เพิ่มเข้ามาของ Crush Claw นะฮะต่อกับท่าเบเบดนะฮะแล้วสมมุติว่าเวลาเรากระโดดขึ้นไปเกาะแล้วเราไม่กดคลิกซ้ายตีลังกากลับหลังฟันเลยนะฮะเราสามารถรอแล้วก็กลับไปทำ option Crush Claw ได้นะฮะอ่ะเห็นไหมผมเกาะผมยังไม่ทันทำอะไร ตบหน้าได้ไหมรอแป๊บหนึ่งหรือว่าเป็น weapon attack wound ปกติก็ได้นะฮะให้เวลากดเกาะอ่ะแล้วอย่าเพิ่งไปรีบกดคลิกซ้ายรอแป๊บหนึ่งนะฮะเราก็จะได้ option ของ Crush Claw กลับมานะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมและอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับท่านี้นะฮะท่านี้สามารถเปิดได้สองแบบนะฮะอย่างแรกคือเบเบดเข้าไปถูกไหมฮะ แล้วก็เกาะนะฮะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะในการเริ่ม combo นี้นะฮะวิธีที่สองนะฮะดูดีๆนะฮะ ให้กด space bar หรือกดหลบหนึ่งทีนะฮะแล้วกดฟันคลิกซ้ายต่อทันทีนะฮะปุ๊บฟันซ้ายเห็นไหมฮะ ดูดีนะฮะ space bar ฟันซ้ายแล้วกดคลิกขวา เห็นไหมฮะมันจะเป็นท่าเดียวกับตอนเราจบท่าเบเบดนึกออกไหมฮะอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เราคลิกขวาเบเบดยาวๆนะคลิกขวาอย่างเดียวฟันสองทีเห็นไหมมันเป็นท่าเดียวกันทีนี้ให้เราเริ่มโดยการ space bar นะฮะฟันหนึ่งทีคลิกขวา แล้วกดเกาะ นะฮะเปิดได้สองแบบนะครับเริ่ม combo นี้ทำได้สองแบบนะฮะ เริ่มจากคลิกขวาอย่างเดียวนะฮะ คลิกขวาอย่างเดียวฟันฟันนะฮะ เกาะนะฮะก็จะเริ่มแบบนี้นะฮะทำไมเราต้องทำแบบที่สองฮะสาเหตุที่เราทำแบบที่สองคือ ระยะแม่งไกลมากนะฮะระยะจะเริ่มได้ไกลแบบไกลมากและ มันจะสั้นมากๆเลยฮะช่วงเวลานึกออกไหมฮะคือเวลาเรากดคลิกขวาพุ่งเข้าไปหมุนหมุนแล้วก็เกาะเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะฮะ combo แอนิเมชันท่ามันนานแต่ถ้าเราใช้ spacebar แล้วคลิกซ้ายเนี่ยมันจะเร็วกว่านะฮะ แล้วก็อีกอย่างที่ควรจะดูไว้นะฮะคือการเกาะเนี่ยเห็นไหมฮะ ระยะเกาะเวลาดอกสุดท้ายที่เขากระโดดเกาะเนี่ย มันไกลกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยฮะมันเหมือนจะไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีนะฮะดูดีๆนะฮะสังเกตตอนที่กรงเล็บกำลังจะไปแบบสัมผัสกับ monster นะฮะเห็นไหมฮะระยะมันห่างนะฮะ แต่มันถึงนะฮะ คือมันเหมือนมันจะไม่ถึงแต่มันถึงนะฮะอันนี้คืออย่างที่ให้เก็บไปคิดนะฮะเวลาทำท่านี้บางทีนะฮะ เราอาจจะไม่ต้องอยู่ใกล้ขนาดนั้นก็ได้นะฮะ ลองดูนะฮะ แต่ต้องยอมรับครับท่านี้เป็นท่าที่ ใช้เวลาฝึกค่อนข้างนานนะฮะทำทำทำค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ต้องใช้ความชำนาญ เยอะนะฮะให้ฝึกบ่อยๆนะท่านี้ผมเองก็ยังทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแนะนำให้ฝึกท่านี้เยอะๆแต่ถ้าทำได้แล้วรับรองครับเฟี้ยวมากครับผม และ CC-COMBO หรือ combo ใหม่อันนี้นะฮะสามารถเอาไป chain กับ Demon Dance ได้นะฮะ six four slash Demon Dance แล้วก็ CC-COMBO นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าพอรวมๆกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะดูให้ดีนะฮะแต่มันจะมีข้อเสียอยู่นะฮะ six four ใช่ไหมฮะ Demon Dance เราจะ chain ต่อด้วย Beyblade ฮะเข้าจาก Beyblade เห็นไหมฮะมันจะหยุดแป๊บนึงเพราะว่า มันจะมี delay animation นะอันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจอยู่นะผมกดรัวๆเลยแต่มันไม่ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขวิธียังไงนะฮะ เราจะทำการใช้ CC-COMBO เนี่ยแต่เราจะเปิดด้วยท่าสไลด์นะฮะด้วยท่าหลบ โดยการใช้การ cancel animation นะอ่ะดูนะฮะ six four นะฮะ Demon Dance เสร็จปุ๊บเราจะกดหลบก่อนนะฮะ หลบฟันคลิกซ้ายคลิกขวาสองที cut คอเห็นไหมฮะนี่คือ combo เต็มๆนะฮะที่ถ้าเราทำมันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็น combo ที่รุนแรงมากนะฮะแรงทุกอย่างและจบท้ายด้วยการ wound monster นะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะ มันนานมากนะครับต้องมั่นใจว่ามอนน่ะล้มนานๆจริงๆนะฮะหรือว่าเราอาจจะทอนอะไรบางอย่างออกอย่างเช่นเอา six four ออกใช้แต่ Demon Dance แล้วก็เป็น ซี ซี แทนนะฮะเปิดด้วย Demon Dance อย่างเดียวแล้วก็เข้าด้วย CC-COMBO จะได้ได้ทั้งแบบทั้ง wound monster และทั้ง ทำ damage นะฮะอย่างเช่นเวลาเราเอาฟินเขา flinch shot เข้ากำแพงใช่ไหมเขาล้มเราไป Demon Dance ต่อด้วย CC-COMBO ก็ได้ทั้ง damage ทั้ง wound นะฮะ และก็นะฮะ combo นี้นะฮะ มี trick อีกอย่างหนึ่งนะฮะใช้การ cancel animation เหมือนเดิมนะฮะสำคัญมากนะการ cancel animation เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำยังไงนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะเราเริ่มจาก six four หรือ Demon Dance ก่อนก็ได้นะฮะแต่ทีนี้นะฮะ จังหวะที่เราใช้ cancel animation นะให้เปลี่ยนทิศทางไปตามทางที่เราต้องการจะไปนะเช่นผมอยากไปด้านซ้ายถูกป่ะปั๊บแล้วก็ต่อ combo ได้เลยเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนที่แล้วทีนี้พอเราเกาะเนี่ย มันก็จะไปเกาะที่อื่นได้นะฮะไม่จำเป็นจะต้องทำตรงๆอย่างเดียวแต่ต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงฮะและอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดฮะบางครั้งเราอยากไปเกาะแขน monster แม่งไปเกาะหัวเกาะปีกอะไรนี้เป็นได้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ไม่มีอะไรเสียหายถ้าเราจะลองฝึกถูกไหมฮะอ่าลองดูนะฮะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ ก็แค่ cancel animation ไปด้านข้างนะฮะ แล้วก็กดตามทิศทางนะ ถ้าอยากจะเกาะตรงไหนอะไรเงี้ย ฮะ ไม่ยากนะฮะ ยากเลยฮะ <laughs> ก็ลองฝึกดูฮะ มันยากแต่ถ้าทำได้ก็คือจะโหดมากครับผม อ่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการเอาวิธีนี้ไปใช้จริงนะฮะ CC-COMBO chain กับอย่างอื่น อ่ะ อย่างตัวอย่างละจังเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากเพราะว่าละจังเนี่ยล้มนานนะฮะ เวลาเราทำเขาล้มได้เขาจะล้มนานมาก แล้วก็ลองไปดูนะฮะว่าเวลาเรา chain เราจะทำยังไงกับ combo นี้บางทีอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตาม monster ที่เราสู้แล้วไม่สามารถทำแบบเดินได้ตลอดนะฮะ อันนี้ผมเปิดด้วยเบเบดเข้าไป Demon Dance นะฮะ เสร็จปุ๊บก็ต่อด้วย CC-COMBO นะฮะ ปั๊บ อย่างน้อยเราได้ wound wound แขนเขาก่อนฮะ แล้วก็ยังได้ทำ damage นิดหน่อยด้วยนะฮะ อ่า ก่อนไปก่อนจากลา อาจจะลองชมนะฮะว่าวิธี chain อะไรอย่างนี้เราทำยังไงได้บ้างนะครับ เชิญชมครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะกลับเข้าไปหา Dual Blade นะฮะ ผมอยากจะแนะนำ mechanic ใหม่อันนึงก่อนนะของ Iceborne ซึ่งค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับเทคนิคต่อไปที่เราจะทำนะฮะ ก็คือการ flinch monster นะฮะ การ flinch monster เนี่ยคืออะไรนะ คือการที่เราทำ damage ไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วถูกไหมฮะ แล้ว monster เนี่ยเขาจะกระตุกแล้วก็น้ำลายไหลนะฮะ ซึ่งพอเขา flinch เนี่ย จะเป็นการทำ free damage คือเหมือนกับว่าเขาจะอยู่นิ่งๆ เราจะตีเขาได้ฟรีๆเนี่ยประมาณ หก วินะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ กับน้องเกรตจักรัสของเรา อ่าฮะ ผมเข้าไปตี แปะ เห็นไหมฮะ น้ำลายเขาจะไหลแล้วเขาจะอยู่นิ่งๆ สังเกตเห็นไหมฮะ นี่ฮะคือสัญญาณที่บอกว่า monster กำลัง flinch นะฮะ ซึ่งขณะที่เขา flinch อย่างที่ผมบอกเราสามารถทำ free damage กับเขาได้เลยนะฮะ แล้วก็เวลาเรา cut คอตอน monster flinch เนี่ยคือ safe นะฮะ ไม่มีทางหลุดไม่มีทางอะไรมากวนแน่นอน ไม่ตกไม่โดนเขา สลัดหลุดแน่นอนนะเราทำอะไรก็ได้จะ cut คอจะ weapon attack จะ flinch shot นะได้หมดนะได้หมดเลย คือตอนนั้นเป็น free damage ของเราเลยนะฮะ ต่อไปนะครับถือเป็นหัวใจหลักเลยของเทคนิคนี้นะฮะ คือการ reset animation flinch นะฮะ การ reset animation flinch นี่คืออะไรนะฮะ คือเวลา monster เขา flinch ถูกไหมน้ำลายยืนน้ำลายไหลอยู่เนี่ย แล้วเรากระโดด cut คอขึ้นไปที่ส่วนไหนก็ได้นะ ส่วนไหนก็ได้ของร่างกายเขา เราจะ reset ระยะเวลาที่เขายืนน้ำลายไหลนะฮะ ก็คือว่าเขาจะยืนน้ำลายไหลประมาณ หก วิถูกไหม ถือว่าเขา flinch อยู่ไงแล้วเรานับถอยหลังไปประมาณสี่วิอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเรากระโดดคัดคอขึ้นตอนนั้นน่ะ เวลาที่เขายืนน้ำลายไหลอ่ะ จะเพิ่มจะ reset กลับไปเป็นหกวิใหม่นะฮะก็คือเราได้ทำ free damage เพิ่มอีกมีประโยชน์มากเวลาเล่นเป็นทีมหรือว่าเล่นเป็นเล่นซิงเล่นโซโล่ก็มีประโยชน์นะฮะ คือเราสามารถทำให้ทีมเราน่ะทำ free damage ได้มากขึ้นนะฮะอ่ะผมทำให้ดูเนี่ยเห็นไหม อ่ะอันนี้ระวังนะฮะอันนี้ยังไม่ถือว่า flinch เพราะน้ำลายยังไม่ไหลนะฮะดูดีๆนะฮะต้องอย่างนี้นะฮะอ่ะพอเขา flinch เรารอแป๊บหนึ่งนะฮะรอก่อนสักแป๊บอ่ะค่อยเกาะ เห็นไหมฮะทีนี้เขาจะ reset แอนิเมชัน flinch ของเขาใหม่ละเราในขณะที่เราเกาะเราก็ทำได้เหมือนเดิมคือตบหน้าตบเกียนจะ wound ก็ได้จะ flinch shot เข้ากำแพงก็ได้นะฮะ แนะนำว่าเวลาเขา flinch เนี่ยให้ใจเย็นๆนะฮะค่อยๆรอแป๊บหนึ่งก่อนให้ทีมตีไป พอใกล้ถึงเวลาก็ค่อยกระโดดเกาะนะฮะ ทีนี้เราก็จะได้ free damage เพิ่มนะสำคัญมากนะฮะจุดนี้ reset animation flinch จำไว้ดีๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปผมจะโชว์ให้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดเรา reset animation เขาแล้วดาบคู่อ่ะเราจะสามารถทำ combo อะไรในช่วงเวลานั้นได้นะฮะอันแรกนะฮะ ถ้าเกิดเรา flinch เขาใช่ไหม แล้วเรากระโดดเกาะคัดคอแล้วเรากระโดดออกมานะฮะ เราจะสามารถ Demon Dance เขาได้หนึ่งชุดนะฮะอ่าดูนะฮะก่อนที่เขาจะ recover แล้วก็กลับมาตีเราได้เห็นไหมฮะอ่า เราสามารถ Demon Dance ได้หนึ่งชุดนะฮะจำไว้ดีนะฮะกระโดดคัดคอกระโดดออก Demon Dance ได้หนึ่งชุดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะ Weapon Attack หรือ Wound เขาเนี่ยอ่าสมมติว่าเขา flinch ถูกไหมแล้วเราจะเกาะแล้วก็ Weapon Attack เห็นไหมฮะ เราจะสามารถ Demon Flurry นะฮะ Flurry ไม่ใช่ Demon Dance นะ Flurry ได้หนึ่งชุดแล้วค่อยออกมานะฮะ ระยะเวลาจะหายไปนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเลือกใช้ดีๆนะฮะว่าจะใช้ท่าไหนต่อเวลา reset มีผลนะฮะ บางทีเขา recover เร็วกว่าเราอย่างเงี้ยโดนเลยนะฮะ โอเคครับทีนี้เราลองรวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะระหว่างการ reset animation flinch กับ combo คัดคอใหม่ของ Dual Blade รู้ไหมฮะจะเกิดอะไรขึ้นไอ combo นั่นนะฮะ ก็ reset animation flinch ดูนะฮะพอผมเกาะปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเขาจะกระตุกนี่แปลว่ามันกำลังถูก reset นะฮะ เพราะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันคือ game changer จริงๆนะฮะมันจะเปิดโอกาสให้ Dual Blade เนี่ยทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะฮะขณะที่ monster กำลัง flinch นะฮะ เราสามารถทำ damage ไปด้วยนะฮะและ wound เขาไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่บอกเลยนะฮะทำค่อนข้างยากนะครับไอ้ quest นี้ที่ผมมาทำนี่คือมันทำให้ monster flinch ง่ายขึ้นนะมันเอาไว้เหมาะสำหรับการฝึกอ่ะเห็นไหมฮะปึ๊บ ผมเกาะอ่า reset animation ถ้ายังไม่ wound เขาก็ wound ละแล้วผมสามารถเข้าไปทำ damage อะไรนิดหน่อยได้ฮะ Demon Flurry สักชุด ก่อนจะออกมาซึ่งก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ ฝึกค่อนข้างยากนะครับดูง่ายแต่ยากมากนะฮะอยากให้ทุกคนลองไปฝึกดูนะฮะมันมันยากกว่าที่ทุกคนคิดนะฮะลองไปดูคลิปพวกเอ่อ speedrun เก่งๆนะฮะคือเทคนิคเนี่ยจะถูกใช้โดยชาว speedrun เยอะมากนะครับและก็ขนาดพวกชาว speedrun บางทีเขายังพลาดเลยนะฮะยังยังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือทำค่อนข้างยากแต่คุ้มนะสิ่งที่ได้ออกมาคุ้มมากทั้ง damage ทั้ง wound นะฮะ ลองไปทำดูนะฮะ เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะฮะ แล้วก็นะฮะเวลาใช้ท่านี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ผมจะเห็นคนเนี่ยเปิดด้วยการสไลด์ฟันแล้วก็คลิกขวาต่อท่ามากกว่าไม่ค่อยเห็นทำด้วยเบเบดนะฮะเพราะว่ามันจะช้านะทำไม่ค่อยติดทำไม่ค่อยทันก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองเอา combo เนี่ยกับการ reset เนี่ยไปใช้กับ monster จริงๆให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวลองรับชมดูนะฮะอาจจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งนะฮะแต่ก็ลองเอาไปดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะลองไปฝึกดูครับครับผม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สามของเรานะฮะการเล่น Dual Blade แบบลึกซึ้งภาคสองนะครับ ก็ให้พูดตรงๆฮะตอนนี้คอนเทนต์ของ Dual Blade ก็น่าจะหมดแล้วนะใครที่มีอะไรอยากจะเสริมก็สามารถโพสต์ได้ตามสบายนะฮะหายห่วงฮะมาช่วยทำให้สังคมนักล่าของเรานะครับเป็นที่หนึ่งกันครับเอาให้โหดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปต่อๆไปนะฮะอาจจะเอาใจผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะว่าการเริ่มเล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยเราควรจะเตรียมตัวอะไรยังไงกันนะฮะก็ค่อยๆติดตามนะครับไว้ถ้ามีเวลาว่างแล้วก็คิดอะไรออกผมจะโพสต์คอนเทนต์เรื่อยๆนะก็อีกรอบนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ